สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะกับต้นเฟอร์กี้นะวันนี้มี1ตัวฝากเพื่อนนะครับเป็นทางด้านฟุตบอลอิตาลีนะซูเปอร์โคปานั่นเองนะครับที่แข่งอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียครับรอบรองชนะเลิศนะเป็นคู่ระหว่างนาโปลีครับวันนี้จะพบกับทางด้านฟิออเรนติน่านะลงสนามในเวลา 2:00 ครับเวลาของบ้านเราเลยนะไปดูผลงานล่าสุดนะที่พบกันมาเนี่ยเป็นด้านฟิออเรนติน่านะครับเอาชนะมาได้3-1ในบ้านของนาโปลีนะครับคือฤดูกาลที่แล้วนะครับในปีที่แล้วนี่เองนะปี 2023 นะครับผลงานเนี่ยต้องบอกเลยว่านาโปลีนะครับล่าสุดเนี่ยเพิ่งชนะซาแลร์นิตาน่านะจากที่ 4 เกมนะครับในลีกเนี่ย หาคำว่าชัยชนะไม่เจอเลยในฤดูกาลนี้ นาโปลีฟอร์มตกมากนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 8 ของตารางนะในเกาโชซีอานะส่วนทางด้านฟิออเรนติน่าครับ ล่าสุดก็เสมอกับอูดิเนเซ่มาแต่ผลงานของฟิออเนี่ยถ้าดูรวมๆแล้วนะผมมองว่าดูดีกว่าทางด้านนาโปลีครับเพราะอยู่อันดับที่ 4 ของตารางนะในเกาโชซีอานะมีโอกาสได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะวันนี้ครับ ในรายการฟุตบอลถ้วยแบบนี้นะฮะตอนแรกเนี่ยเรทเปิดมาเนี่ยให้ทางด้านนาโปลีได้เปรียบอยู่ที่ 0.5 ผมก็ไม่รู้ว่าสื่อต่างประเทศเนี่ยเอาอะไรมา ตัดสินตรงเรทแบบนี้นะฮะแล้วตอนนี้นะมีการขยับลงมาเหลือแค่เสมอไหนเสมอกันแสดงว่าความน่าเชื่อถือหรือความมั่นใจทางด้านนาโปลีลดลงแบบพวบๆเลยนะเพราะนั้นนะครับวันนี้เนี่ยถ้าให้ผมมองจริงๆนะตัวผู้เล่นเนี่ยตอนนี้ นาโปลีเนี่ยวัดไม่ได้แล้วกับหลายๆทีมเลยนะต่อให้ไม่มีวิกเตอร์ซิเมนก็ตามนะครับคือทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้นะคือระบบทีมของเขาเนี่ย ปั่นป่วนมากๆนะครับเพราะนั้นนะครับ ผมขอเลือกเชียร์ทีมที่ฟอร์มดี ที่สุดใน2ทีมนี้คือฟิออเรนติน่าแล้วกันนะครับขอลุ้นฟิออเรนติน่าแล้วกันนะครับมีโอกาสที่จะ ไม่แพ้หรือว่ามีโอกาสที่จะชนะนาโปลีได้นะครับดูจากฟอร์มอะไรหลายอย่างนะยังไงก็ฝากตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ไลฟ์สดช่วงเย็นนะครับอย่าลืมติดตามช่องทางทุกๆช่องทางเลยทุกๆช่องทางเลยต้นเฟอร์กี้นะครับผมสวัสดีครับ